สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สยามสตรีทนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ใจกลางสยามมาดูนักชกฝั่งซ้ายมือผมชื่ออะไรครับ
นิดหน่อย ต่อยใช้นี่ครับ
นิดหน่อยต่อยใช้หนี้มาจาก มาจากล็อกคลองเตยนะครับมาดูฝั่งขวามือของผมครับ ชื่ออะไรครับ
เฟรมครับ
ชื่อเฟรมมาจาก
crazy warrior
crazy warrior วันนี้เรามาต่อยกันในกติกา มวยสากลหนึ่งยกสามนาทีมีน้ำใจให้กันไม่ต่อยท้ายทอยนะครับแล้วก็ไม่ต่อยตับหัวกัน เอามุมครับ
นักชกพร้อมนะครับ
พร้อมชก สากลไม่เตะนะ
ทางใส่เสื้อน้องนิดหน่อยต่อยใช้นี่นะครับถอดเสื้อเฟรม crazy warrior
มาแล้วค่ะคู่นี้ โอ้โห ใส่เต็มเลยนะคะใส่เต็มเลย ใส่เต็มแรง
ระวังหัวระวังหัว แยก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  ออกอาวุธหน่อยออกอาวุธหน่อย
ออกอาวุธหน่อยยกเดียวเอง เนี่ยโชว์โชว์ไป
อาวุธหน่อย
เอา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 โอกาสมีหนึ่งครั้ง สวนบ้างอย่าครับต่อยฟรีสวนบ้างสวนบ้าง อืม อืมตับปากอืม ตั้งการด้วยตั้งการด้วยตั้งการด้วยระวัง
เออเอาดิเอาสิเอาสิใส่เต็ม มามา ยังไหวยังไหว
ตั้งการสวนหน่อยจับนะ
ใส่ให้สุดมีแรงเท่าไหร่ใส่ไปเลย เออเอาสิ ไหวนะไหวไหวค่ะไหว
ออกหน่อยออกหน่อยออกหน่อย
เออโอ้โหยังซ้ายยังขวา
ไม่สวนแล้วจับได้นะ
อืมอืม โอ้ย หมดเวลา
หมด หมดหมดหมด